วัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง ใครเร็วกว่าค่ะ ก็ นิทานหัดอ่านคำควบกล้ำกว ส่งเสริมความจำความเข้าใจและนำไปสะกดคำอ่านได้เองค่ะ ก็สำนักพิมพ์คิดบวกนะคะ ก็ ห้าสิบห้าบาทนะเออเดี๋ยวหมอจะมาเล่าความพิเศษของนิทานเรื่องนี้ เรื่องมันก็มีเรื่องมีอยู่ว่านะนี่เห็นไหมกวางนะ ค่ะเขาบอกว่ากวางเนี่ยขับเกวียนไปเที่ยวกวาน เจ้ากวางเนี่ยมันก็ขับ เออไม่ใช่ <laughs> กวางขี่ไม้กวาดแกว่งไกวก็ไปกวานเหมือนกันนะ ทีนี้กวางกับกวางก็มาแข่งกันนั่นแหละนะคะ ก็ว่าแล้วก็ไปเจอเนี่ยเออนะต้นอะไรต้นอะไรต้นทองกวาวใช่คือนะแล้วก็มีแตงกวาอีกต่างหากนะคือเขารวบรวมคำศัพท์ที่มันเป็นกวนะคำควบกล้ำควบกล้ำหมอโอยพูดผิดเลยนะก็มันก็เด็กก็จะได้ฝึกออกเสียงนะคะเนี่ยนะเรื่องก็ไม่มีอะไรก็แข่งกันไปแล้วก็ไปกินแตงกวาอะไรอย่างเงี้ย นะเมื่อวานนี้ก็เอาลูกมาลูกให้ลูกไปเลือกหนังสือนิทานมารีวิวลูกก็เลือกเล่มนี้มาหมอโอก็ว่าเออดีเหมือนกันก็พออ่านให้เขาฟังก็ให้เขาอ่านตามด้วยนะก็มีการแบบปากเออออกเสียงควบกล้ำแล้วก็ผิดพลาดเหมือนที่หมอโอทำเมื่อกี้ตลกดีใช่ไหม คือเขาก็ขำเนาะแล้วเขาก็บอกเอ๊ะทำไมมันมีแต่คำแบบนี้ล่ะเออก็บอกสอนเขาว่าเออนี่มันคำควบกล้ำไงแล้วก็เนี่ยเออคำไหนที่ออกเสียงไม่ชัดเราก็มาอ่านกันซ้ำนะเขามีแบบฝึกหัดด้วยคำที่เขายังอ่านออกเสียงไม่เก่งนะก็มีคำว่ากวักคำว่ากวาดอะไรพวกนี้ค่ะ นะคือคือพอมันปิดเทอมเด็กก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเราก็ต้องเสริมทักษะการอ่านเองให้ลูกที่บ้านนะนะค่ะก็มีประโยคอะไรพวกนี้เขาก็ขำๆเนาะ กวางขี่ไม้กวาดกวัดแกว่งไกวไปเที่ยวกวานอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กก็ต้องขยับรูปปากนะคะหมอโอว่าไอ สำนักพิมพ์เนี่ยเขาเก่งดีอะเขาเขียนด้านหลังอย่างนี้นะชุดภาษาสนุกคือโปรแกรมการอ่านสะกดคำออกแบบขึ้นสำหรับใช้สอนเด็กวัยอนุบาลถึงประถมต้นโดยแต่ละเล่มจะคัดเลือกคำควบกล้ำเพียงหนึ่งชุดเพื่อให้เด็กมีจุดสนใจเพียงจุดเดียวผ่านเรื่องราวที่สนุกสนานมีอารมณ์ขันไล่เรียงลำดับการอ่านจากง่ายไปสู่ยากตามหลักพัฒนาการการอ่านของดอกเตอร์อลิซาเบธเซลเซลซาลส์บาย น่าจะอ่านว่าซาลส์บีนะ ซึ่งจะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าทำสำเร็จเกิดเป็นความภูมิใจเมื่ออ่านได้ส่งเสริมให้มีพัฒนาการการอ่านที่สูงขึ้นตามลำดับชุดนิทานคำควบกล้ำเนี่ยมาอ่านดูนะมีทั้งสิบห สิบหก เล่มนะแต่หมอโอมีเล่มเดียวเดี๋ยวต้องซื้อมาเพิ่มนะเพราะว่าเป็นประโยชน์มากเลยเขาบอกว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่อ่านให้ฟังวัย สี่ถึงห้า ปีผู้ใหญ่อ่านให้ฟังฝึกให้อ่านตามวัย หกถึงแปด ปีฝึกอ่านด้วยตนเองนะนี่ขนาดเมื่อวานนี้ยังหมออ่านหมออ่านนำหมอโออ่านนำแล้วลูกอ่านตามนะก็ยังอ่านผิดผิดพลาดพลาดนะก็ขำๆกัน สงสัยต้อง ไปหามาอ่านเพิ่มนะราคาแค่ห้าสิบห้าบาทเองอ่ะนะแล้วสามารถพัฒนาการออกเสียงของลูกได้หมอว่าเป็นนิทานที่ดีนะและสนุกด้วยนะเนื้อเรื่องก็ดีอุ๊ยลืม ลืมบอกว่า ดอกเตอร์คติยดาชัยโยเรื่องชลิตาสุทธิยุทธภาพค่ะ น่ารักมากนะ ค่ะก็เป็นนิทานดีๆอีกเล่มหนึ่งนะคะที่หมอโอแนะนำนะคะค่ะอยากฟังเรื่องราวต่อไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ